สวัสดีครับ วันนี้นะครับ คณะของ กู้ภัยสว่างนะครับ ก็ได้นำรถ เอ่อ ngv ในระบบ tfc นะครับ มา ช่วยน้ำท่วมที่ จังหวัดชุมพรนะครับ ขณะนี้นะครับก็เป็นเวลา หกโมงสามสิบสี่นาทีนะครับ บรรยากาศ สวยงามเหลือเกินนะครับ อดที่จะบันทึกให้ผู้ชมได้รับชมมิได้นะครับ และก็วันนี้เราก็ ร่วมเดินทางกับกับคณะ กู้ภัยสว่างมงคลธรรมสถานรังสิตนะครับ มาช่วยน้ำท่วมที่จังหวัดชุมพรนะครับ และก็ สมาชิกหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ยังไม่เคยได้สัมผัสในระบบ ngv tfc ถือว่า driver เรานะครับก็ได้ เป็นสัมผัสแรกนะครับในการได้สัมผัสในระบบ ngv tfc ก็ ยังไม่ค่อยแน่ใจนักว่า คณะอาสาเรา จากสัมผัสแรกนั้นมีความรู้สึกอย่างไรขับสนุกไหม เดี๋ยวก็จะไปพูดคุยกับ อาสาเราเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างขับ
ก็อัตราเร่งผมว่า
ในระบบ
ดีครับอัตราเร่งเพิ่มขึ้นเยอะแล้ว สับจากถ้าเปลี่ยนจากระบบ ngv เป็นจากลงมาเป็นน้ำมันเนี่ย ผมว่ามันจะเครื่องมันจะหน่วงหน่วงกว่าที่ใช้ระบบ
ครับ
ngv ครับ พอเปลี่ยนเป็นระบบ ngv ปุ๊บเนี่ย เหมือนรอบจะ จัดขึ้นแรงขึ้นนะครับ
แรงขึ้นนะครับ
แรงขึ้นครับ
แรงม้าแรงบิดมาเลย
แรงม้าแรงบิดขึ้นเหมือน torque มันจะเพิ่มขึ้นเยอะกว่าเดิม
ครับ
เยอะเลย
เอ่อสมมุติว่าถ้าผมไปบอกอาสาว่า แหมมาชุมพรเราเอารถมาสองคันรถตู้คันหนึ่งนะฟอร์จูเนอร์คันหนึ่ง ถ้าบอกว่าเติม เติม เติมไปสี่ร้อยบาท พร้อมกับน้ำมันน้ำมันหมดไปเท่าไหร่นะ
หนึ่งขีดครับ
หนึ่งขีดใช่ไหมครับ เอ่อท่านคงไม่เชื่อมั้ง
อ่าถ้าไม่ได้สัมผัสไม่เชื่อครับ
เอ๊ะ รู้สึกโกหกใช่ไหม
รู้สึกโกหก
อันนี้อันนี้มากระตีนตัวเองเลยใช่ไหม
มากับมากับตัวเองนะครับมากับตัวเองครับ
เออ
กับเครื่องสามพันถือว่าประหยัดครับ
ประหยัดนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถ Fortuner รุ่นหนึ่งนะครับรุ่นหนึ่งในปีศูนย์หกนะครับก็ วิ่งมาแล้ว สองแสน กว่ากิโลนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ สังคมก็ยังโต้แย้งนะครับว่าในระบบนี้จะใช้ได้จริงหรือนะครับ และก็ ในระบบ ngv tfc นั้นนะครับ ประหยัดได้จริงแล้วก็พัฒนาโดยฝีมือคนไทยนะครับ ผลิตโดยฝีมือคนไทยนะครับ เป็นเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับ ที่เรากล้าบอกนะครับว่าใช้ได้จริงนะครับ และก็แรงนะครับ แล้วก็ไม่พังแน่ๆนะครับ ก็ สิบ สิบสี่ปีที่ผ่านมานะครับ ใน ตลาดนะครับ หลายๆคันวิ่งมาเกินล้านแล้วนะครับ ก็ยัง ไม่สามารถทำให้ ความเชื่อมั่นตรงนี้นะครับ เกิดขึ้นในสังคมรถดีเซลได้นะครับ ถึงแม้ ตัวผมเองนั้นจะตอกย้ำเสมอว่า อันนี้คือวาระแห่งชาตินะครับ ในการรณรงค์เพื่อ เอ่อใช้พลังงาน ทดแทนที่ เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับ ไม่จำเป็นต้องไปนำเข้านะครับ เพราะว่า พลังงาน ngv นั้นล้นเหลือนะครับ หลายท่านอาจจะคิดว่าวันนี้เชื้อเพลิง ngv นั้นแพงนะครับ แต่ต้องเรียนให้ทราบนะครับ ขณะนี้เรา เติมนะครับ ลิตรละ สิบห้า บาทในกทมนะครับ แล้วก็ที่ชุมพร สิบเก้า บาทนะครับ เอาเราตีกลมๆไปที่ ยี่สิบ บาทเลยนะครับ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ สาม ลิตรกว่านะครับ สาม ลิตรกว่านั่นหมายความว่า ลิตรหนึ่งเพียง ห้า บาทกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้เรียนรู้นะครับว่าลิตรละ ห้า บาทกว่า เทียบกับลิตรละ สามสิบ กว่าบาทท่านจะรู้สึกอย่างไรล่ะครับ นี่คือการ เปรียบเทียบนะครับ เปรียบเปยให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ พูดได้เลยนะครับ มีอะไรพูดก็ไม่ไม่มีมีจะคุยอะไรก็คุยได้เลย คุยวอนนะสื่อสารสื่อสารพื้นที่ เดี๋ยวเราจะขึ้น YouTube นะครับวิดีโอนี้ วันนี้เรามีผู้ขับสองท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะไป สัมภาษณ์คุณหมอเราตามความรู้สึกนะครับว่า ถ้าวันไหนวันไหนจะซื้อรถใหญ่ๆสักคันหนึ่ง อันนี้จะเป็นทางเลือกได้ไหมครับ คุณหมอครับ
ก็โอเคครับ การใช้ เชื้อเพลิงเป็น ngv ใช่ไหม
ปิดภาพ
ngv ครับ ngv ที่ขับมานี่เป็น
ใช่ครับ
ngv ครับ
ถือว่าประหยัดประหยัดมาก
ครับ
ผมก็เคยก็เคยขับนะรุ่น
ไอ้คุณหมอคุณหมอขับขับจากกรุงเทพถึงถึงไอ้ถึงปทุมเดชปทุมถึง
ถึง
ถึงถึงทับสแกป่ะหรือหรือว่า
ใช่ครับใช่ครับ ใช่
เออเอ้ยไม่ใช่ดิ
เลย
ท่าแซะดิใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวนะ
ท่าแซะท่าแซะ
ที่เรามาเปลี่ยนคนขับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สามร้อยยอดสามร้อยยอด
ใช่ใช่ไหมสะเออใช่ครับใช่ใช่
สามร้อยสามร้อยยอดสามร้อยยอดอ่า
ก็ยังไม่ได้เติมเลย
ครับมา
ตั้งแต่จากปทุม
มาถึงชุมพรพอดีเลย
ใช่มาถึงชุมพรแล้วมาเติมถือว่าถือว่าประหยัดสุดๆครับ
อ่า อ่า
ประหยัดมากและการอัตราการเร่งอะไรถือว่าโอเคอยู่
ครับ
ดีเลยครับ
ครับ ก็เคยคิดไหมครับว่ามีระบบนี้ก็ในเมืองเมืองไทย
ไม่ไม่ไม่เคยคิด
ไม่เคยคิดใช่ไหม
ไม่เคยคิดเลย
ไม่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 รู้ว่าเป็นเป็นของ เอ่อกู้ภัยหนึ่งใช่ไหมครับ <laughs> ผมเป็นเจ้าของ
ใช่ครับใช่ใช่
product ที่เดียวของโลกนะ อ่า
อ๋อ
ครับ
ถือว่า ถือว่าดีครับอัตราการเร่งอะไรเหมือนน้ำมันดีกว่าน้ำมันด้วยซ้ำพอพอเราเหยียบน้ำมันมันเหมือนกับ
ครับ
แรงอัดมันไม่ค่อยไม่ค่อยพุ่ง
ครับ
พอเปลี่ยนเป็นระบบแก๊ส
ครับ
มันขึ้นพุ่งขึ้นเยอะเลย
ครับ
อัตราการเหยียบอัตราการเร่ง
ครับ
ดีดีดีกว่าเยอะครับพูดง่าย
ครับครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาที่คนขับปัจจุบันนะครับ เอ่ออยากทราบว่า จากที่ขับก๊าซมาอยู่ดีๆ ก่อนถึงปั๊มก๊าซมันหมดความรู้สึกเป็นยังไง
อ๋อ <laughs> รู้สึกว่ารถมันจะหน่วงหน่วงครับไม่
<laughs> ครับ
ขับแบบ แรงมันตกอะครับ
นะ
ท้องมันตก
เหมือนก็ไม่ได้กินข้าวทำงานหรือเปล่านะ
ลง ใช่เหมือนเหมือนไม่ค่อยมีแรงครับเหมือนรถมันเหนื่อย
นะ
ต้องต้องรีบเติมแก๊สครับหาแก๊สเติมขับ มันขับแล้วรู้สึกว่ารถมันกำลังมันหายไปค่อนข้างจะเยอะ
<laughs> ครับ
ค่อนข้างจะเยอะนะครับในความรู้สึกของผม
ครับ
มันมันต้องต้องเติมคันเร่งเยอะกว่าเดิมจากที่ใช้แก๊สอยู่
ครับ
เพราะว่าถ้าใช้แก๊สแล้วเนี่ยการเติมคันเร่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
ค่าค่าเอเวอเรสแบบ real time ที่หน้าจอเนี่ยเอ่อ ผมก็หลับมานะครับ ก็อยากจะถามว่าโดยเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วได้ประมาณสัก
อ่า
อ่ากี่สิบกิโลลิตรครับ
ของผม มันขับมามันเป็นเนินขึ้นเนินซึมซึมมันจะอยู่ที่ประมาณสามสิบสามสิบกว่ากิโลต่อลิตรนะ
อ่าค่าเฉลี่ยนะครับ
ครับผมประมาณประมาณสามสิบแปดสามสิบเก้ากิโล
ครับ ครับ
ต่อลิตรมันขึ้นเนินนะ
ครับ
ครับผม
ก็ในระบบคันนี้นะครับ ก็ต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะครับว่าในระบบ ngv tfc นะครับ ปัจจุบันนี้ในรุ่น ngv tfc แปด นั้นนะครับ เราอ้างอิงว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ กินน้ำมันดีเซล หนึ่ง ลิตรนะครับ หนึ่ง ลิตร และก็ใช้ ngv สิบสี่ กิโลกรัม เราตีถ้า สิบ กิโลลิตรนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะควบคุมความเร็วนะครับ และก็ เร่งคงที่นะครับ ขับโดย มืออาชีพทางด้าน ngv นะครับ สามารถทำได้นะครับก็จะต้องเป็นเงื่อนไขที่ ทางเรียบตรงคงที่นะครับในรถ Fortuner จะทำยากสักนิดนึงนะครับถ้าจะทำได้ก็คือเป็นรถ ที่ล้อกระทะเหล็กเดิมนะครับอย่างเล็กนะครับ รถเบานะครับ ในเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ก็ วันนี้นะครับเราได้นำรถ Fortuner มาทดสอบ ก็อาจจะเป็นการ หลอกอาสาเรานะครับว่า เอา Fortuner มากันแล้วก็อยากให้หลอกให้ลองขับนะครับเพื่อจะ มาพูดถึงความรู้สึกว่า สัมผัสแรกนั้น เป็นอย่างไรนะครับ ผมก็จะแกล้งทุกคนนะครับว่า ขับทีแรกไม่ยอมเปิด ngv ให้ขับ แล้วถามว่า เป็นยังไงอัตราเร่งดีไหมปกติไหมเหมือนรถทั่วไปไหม นะครับ ก็ทั้งสองท่านก็ตอบมานะครับว่า ปกติอัตราเร่งดีอะไรดีนะครับและก็ขับไปสักพักหนึ่งผมก็จะเปิด ngv ให้ ทั้งสองท่านนี้ได้ขับนะครับ ว่าหลังจากที่เราเปิด ngv แล้วนะครับเป็นอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดการ อุปอุปอุปทานนะครับว่าเอพอ พอปิด ngv แล้วเครื่องยนต์เหมือนกับว่า มันไม่มีแรง เหมือนกับว่า เอ่อเครื่องยนต์นั้นมันเสียหรือมันมีอะไรผิดปกติไปหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่ครับเพราะว่า เอ่อเรื่องอุปทานนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าทุกท่านนะครับร้อยละร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าขับ ngv ก่อนแล้วปิด ngv จะรู้สึกว่ารถไม่ปกตินะครับ เหมือนกับเรากินอาหารจานแรกที่อร่อยนะครับเราไปกินอาหารจานที่สองก็จะรู้สึกไม่อร่อยขึ้นมาทันทีนะครับ เป็นอย่างนั้นไหมครับ
ครับ
ห้ามกินอาหารอร่อยก่อน
ครับ
ไอ้ระบบ ngv ต้องบอกให้ให้กินอาหารที่ไม่อร่อยก่อนให้หมดจานแล้วค่อยมากินอาหาร ngv ถึงจะรู้สึกว่า ยังกินได้ก็แสดงว่าอร่อยแน่ๆนะครับ
ครับ ขาดไม่ได้ครับขาดไม่ได้
ครับ จริงไหมครับคุณหมอ
จริงครับจริงครับ ระบบ ngv ไม่น่าเชื่อว่ามันจะจะทำได้ดีขนาดนี้ผมก็เคยขับระบบแก๊สนะ
ครับ ครับ
เป็นของ แอล พี จี
ครับ
แต่อัตราการเล่นพอถ้าเปรียบเป็นแก๊สเนี่ย มันตกฮวบเลย
ครับ
คือเหยียบไม่ค่อยขึ้น
ครับ
แรงอัดไม่ค่อยมี
ครับ
แต่พอมาจับคันนี้ขับคันนี้ลองดูแล้ว
ครับ
พุ่งกว่าน้ำมันเยอะครับ
ครับ เดี๋ยวเรากลับไปคน
รับรองว่าดี
คนท้ายสุดเลยนะครับคนนั้นเคยขับมานานแล้ว ช่วยบ่งบอกความรู้สึกหน่อยครับ
เป็นไงบ้าง
ซิ่งเลยครับ
อ่า
อารมณ์เหมือนนั่ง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 รถซิ่งเลยครับ เหยียบทีติดติดเท้าเลยครับ
<laughs> แสดงว่าทัศนคติของวัยรุ่นอดีตที่ผ่านมามองภาพลบของแก๊ส ว่าอืดถูกไหมครับ ทุกท่านใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ มองว่าอืดมาก
อืดได้ถ้าถ้าถ้ามองว่ารถแกแล้วโหรถรถ
ต้องอืดต้องช้านะครับ
รถเหยียบรถอืดมันเหยียบไม่มันเลย
อ่า จริงไหมครับท่าน
ใช่ครับใช่
ที่ที่ ที่คนคนไทยมักจะใช้แก๊สแบบที่ถูกที่สุด แล้วก็บอกว่าวิ่งไม่ดีนะครับ
ใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยก๊าซที่ วิ่งดีกับน้ำมันก็มีนะครับ และก็ทุกท่านได้พิสูจน์กันมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวกลับไป คุยกับคุณหมอต่อดีกว่า เพราะว่าวันนี้มาด้วยเครื่องแบบ
อัตรายอมรับยอมรับถ้ามีถ้ามีสักคันหนึ่งผม ยินดีที่จะเสนอว่าจะมาติดแน่
<laughs> ครับ
ๆเพราะว่า มันคุ้มประหยัดและอัตราการเร่งดีครับ
และที่สำคัญนะครับ เราไม่ต้องเสียเงินไปซื้อน้ำมันจากต่างประเทศ
ใช่
นะครับ
ครับ
เรียกว่า รถ รถในประเทศเรานั้นใช้พลังงานดีเซลถือว่าเป็น เป็นหลักนะครับ เงินเงิน เงินตราของไทยนั้นที่ ใช้ไปกับน้ำมันดีเซลนั้นนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ ก็มากกว่าที่เราขายข้าวออกไปนอกประเทศแล้วซื้อน้ำมันกลับมาในประเทศนะครับ ดีเซลนั้นใช้มากกว่านะครับ และก็โครงการนี้ จะ เรียกได้ไม่เรียกว่าเป็นวาระแห่งชาติแล้วจะเอาอะไรในชาติไทยที่จะมาเปรียบเปรยว่าเป็นวาระแห่งชาติได้ล่ะครับ จริงไหมครับคุณหมอครับ
ครับ
จริงไหมครับน้องแซค
ครับผม
อีกสิบเก้ากิโลถึงชุมพร
<laughs>
สุดยอดเลยครับ
ครับ ครับ ก็สิบสี่นาทีนะครับ เราขอสิ้นสุดในการบันทึกคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ